จังหวัดระนองถือเป็นจังหวัดที่มีฝนตกชุกที่สุดในประเทศ หรือเป็นเมืองฝนแปดแดดสี่ จึงทำให้จังหวัดระนองมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และมีความหลากหลายทางชีวภาพเป็นอย่างมาก ชาวจังหวัดระนองจึงได้นำทรัพยากรชีวภาพเหล่านี้ มาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เพื่อเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมการอนุรักษ์ การใช้ประโยชน์ทรัพยากรชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่น พวกเราจึงเกิดความตระหนักและหวงแหน ใส่ใจในการอนุรักษ์ทรัพยากร เพื่อนำประโยชน์จากการศึกษาองค์ความรู้ มาพัฒนาและเผยแพร่สู่ท้องถิ่น เพื่อการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรอย่างยั่งยืน ในรูปแบบของการสร้างสวนพฤกษศาสตร์เพชรพิชัย ภายใต้แนวคิด สวนพฤกษศาสตร์สร้างสมดุล การดำเนินงาน การออกแบบและการจัดทำสวนพฤกษศาสตร์เพชรพิชัย หนึ่ง การสำรวจและรวบรวมข้อมูลองค์ความรู้ของแหล่งพืชพันธุ์ในท้องถิ่น โดยทางทีมของเรานั้นได้ดำเนินงานตามรูปแบบของกิจกรรมงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ในองค์ประกอบที่ หนึ่ง การจัดทำป้ายชื่อพันธุ์ไม้ ซึ่งมีลำดับในการศึกษาดังนี้ ค้นหาพันธุ์ไม้เด่นในท้องถิ่น เพื่อให้ทราบชนิด ลักษณะวิสัย และการใช้ประโยชน์ในท้องถิ่นในพื้นที่ต่างๆ ในจังหวัดระนอง โดยการสอบถามจากพ่อแม่ ครู และผู้รู้ในท้องถิ่น บันทึกข้อมูลลักษณะทางพฤกษศาสตร์พันธุ์ไม้เด่นในท้องถิ่น ลงในแบบบันทึกศึกษาพันธุ์ไม้สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน กจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์สาม ซึ่งเป็นการบันทึกลักษณะพันธุ์ไม้จากการเรียนรู้ ซึ่งประกอบไปด้วยข้อมูลพื้นบ้าน ลักษณะวิสัย ถิ่นอาศัยลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ด จากนั้นนำข้อมูลที่บันทึกใน กจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์สาม นำไปตรวจสอบความถูกต้องกับหนังสือ เอกสารทางวิชาการ สอง การออกแบบสวนพฤกษศาสตร์ให้สอดคล้องกับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การออกแบบสวนพฤกษศาสตร์เพชรพิชัย ได้จัดทำตามรูปแบบการดำเนินงาน งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน องค์ประกอบที่ สอง การรวบรวมพันธุ์ไม้เข้ามาปลูกในโรงเรียน มาใช้ในการออกแบบและจัดสวนพฤกษศาสตร์เพชรพิชัย ดังต่อไปนี้ค่ะ ศึกษาข้อมูลจากผังพันธุ์ไม้เดิม การสำรวจพื้นที่จากผังพันธุ์ไม้เดิม จากการสำรวจพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดสิบหก ไร่เศษของโรงเรียนพิชัยรัตนาคารนั้นพบว่า มีพื้นที่ที่เหมาะสมอยู่บริเวณหลังอาคาร สี่ ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ หนึ่ง ไร่ เนื่องจากเป็นพื้นที่ราบโล่ง และทางโรงเรียนไม่ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่เท่าที่ควร ทางทีมของพวกเราจึงได้เล็งเห็นว่าพื้นที่นี้มีความเหมาะสมต่อการจัดสวนพฤกษศาสตร์เพชรพิชัยของเรา ในส่วนต่อไป การวิเคราะห์สภาพพื้นที่ การวิเคราะห์สภาพพื้นที่ที่จะออกแบบสวนพฤกษศาสตร์ของเรานั้น ได้ใช้ใบงานขององค์ประกอบที่ สอง ของงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ผลจากการวิเคราะห์สภาพพื้นที่พบว่าเป็นพื้นที่ราบ สภาพดินเป็นดินร่วนปนทราย มีหินขนาดใหญ่หลายก้อน มีแหล่งน้ำเพียงพอตลอดทั้งปี ทั้งตามธรรมชาติ และมีบ่อน้ำที่สร้างขึ้น มีแสงแดดตลอดทั้งวัน พันไม้เดิมนั้นมีพืชหลายชนิด เช่น ปาล์มน้ำมัน จามจุรี บอน และปอเทืองค่ะ ค่ะ สำหรับส่วนถัดไปนะคะ พิจารณาสุนทรียภาพของพันไม้ การกำหนดแนวคิด ด้านการกำหนดพันไม้เข้ามาปลูกในโรงเรียน เน้นความหลากหลายของพันธุ์พืช โดยทางทีมของเรานั้น เน้นกลุ่มพืชตามแหล่งธรรมชาติที่แตกต่างกัน ในพื้นที่ของจังหวัดระนอง โดยมีกลุ่มพืชที่สนใจ เช่น สมุนไพร พืชพื้นเมือง พืชหายาก พืชสวนงาม พืชเด่นของจังหวัดระนอง และพืชที่ชุมชนใช้ประโยชน์ซึ่งนำไปสู่สิ่งอื่น ๆ อย่างสอดคล้องและสมดุลค่ะ ทางทีมของพวกเรานั้นได้กำหนดพื้นที่ที่จะออกแบบสวนพฤกษศาสตร์ขนาด กว้าง สามสิบ เมตร ยาว สามสิบ เมตร รวมเป็นพื้นที่ เก้าร้อย ตารางเมตร และได้แบ่งพื้นที่ออกเป็น ห้า พื้นที่ โดยได้มีการกำหนดพื้นที่สวนพฤกษศาสตร์ตามหลักวิชาการ โดยมากจะมีการปลูกรวบรวมไว้เป็นหมวดหมู่ ลักษณะพื้นที่ ตามการจำแนกเป็นพืชวงศ์ต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง สวนพฤกษาพันธุ์ปาล์ม คอคอดกระ สอง สวนพฤกษาภูผาวารีน้ำตกหงาว สาม สวนพฤกษาโอสถ รักษาวาริน สี่ สวนพฤกษาแร่นอง ห้า สวนพฤกษาใจกลางเพชรพิชัยค่ะ กำหนดชนิดพันธุ์ไม้ที่จะนำมาปลูกในสวนพฤกษศาสตร์ การกำหนดชนิดพันธุ์ไม้ที่จะนำมาปลูกในสวนพฤกษศาสตร์เพชรพิชัยนั้น ได้มีการกำหนดพืชพันธุ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่สวนพฤกษศาสตร์ ที่ได้กำหนดตามสภาพพื้นที่ภูมิศาสตร์ของพืชชนิดนั้นๆ เพื่อให้เกิดสภาพสมดุลมากที่สุด และแบ่งตามการจำแนกพืชดังต่อไปนี้ค่ะ พื้นที่ที่หนึ่ง สวนพฤกษาพันธุ์ปาล์ม คอคอดกระ พืชที่จะนำมาปลูกมีทั้งหมด สิบ ชนิด ได้แก่ หนึ่ง จาก สอง ปาล์มน้ำมัน สาม หวายกำพวน สี่ สาคู ห้า เต่าร้าง หก ระกำ เจ็ด จัง แปด หมาก เก้า มะพร้าว สิบ หลุมพี พื้นที่ที่สอง สวนพฤกษาภูผาวารี น้ำตกหนาว พืชที่จะนำมาปลูกมีทั้งหมด แปด ชนิด ได้แก่ หนึ่ง โกมาซุม สอง หม้อข้าวหม้อแกงลิง สาม มาวิ่ง สี่ จันผา ห้า ค้างคาวดำ หก เพือบพึงทาน เจ็ด หางช้าง แปด มังเค พื้นที่ที่สาม สวนพฤกษาโอสถ รักษาวาริน พืชที่จะนำมาปลูกมีทั้งหมด สิบสอง ชนิด ได้แก่ หนึ่ง กระเจี๊ยบ สอง ผักเหลียง สาม เล็บมือนาง สี่ สวรส ห้า ฟักข้าว หก ขิง เจ็ด ข่าเหลือง แปด ดาหลา เก้า กระชายดำ สิบ ไพล สิบเอ็ด กระทือ สิบสอง ขมิ้น พื้นที่ที่สี่ สวนพฤกษาแร่นอง พืชที่จะนำมาปลูกมีทั้งหมด หก ชนิด ได้แก่ หนึ่ง อบเชย สอง ยางนา สาม กาหยู สี่ ตะลิงปิง ห้า ขี้เหล็ก หก ลูกจันทร์ พื้นที่ที่ห้า สวนเพชรพฤกษา ใจกลางเพชรพิชัย พืชที่จะนำมาปลูกมีทั้งหมด หก ชนิด ได้แก่ หนึ่ง อินทนิล สอง จามจุรี สาม บัวสาย สี่ ค้างคาวดำ ห้า พับพึงทานค่ะ ในส่วนต่อไปนั้น จัดหาพันธุ์ไม้และวัสดุปลูก การจัดหาพันธุ์ไม้และวัสดุปลูก ทางทีมของพวกเรานั้นได้รับการสนับสนุนจากนักเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนพิชัยรัตนาคาร ผู้ปกครองนักเรียน และได้รับจากหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ สถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดระนอง สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระนอง อุทยานพฤกษศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ การจัดทำแนวทางและการเผยแพร่องค์ความรู้สู่ชุมชน หนึ่ง ประชาสัมพันธ์แนวทางการจัดและการออกแบบสวนพฤกษศาสตร์กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้สนับสนุนการนำพันธุ์ไม้เข้ามาปลูกในสวนพฤกษศาสตร์ สอง ประชาสัมพันธ์โครงการทางการจัดสวนพฤกษศาสตร์เพชรพิชัย ในการประชุมของโรงเรียน สาม การประชาสัมพันธ์ให้สมาคมศิษย์เก่าได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำสวน และสนับสนุนวัสดุต่างๆในการจัดทำสวน สี่ ประชาสัมพันธ์และเผยแพร่องค์ความรู้กับหน่วยงานภายนอก ซึ่งได้รับการสนับสนุนพันไม้จากหน่วยงานดังกล่าว เทศบาลบางริ้นจังหวัดระนอง ได้นำรถไถมาปรับพื้นที่การสร้างสวนพฤกษศาสตร์ ห้า ประชาสัมพันธ์โครงการของทีมเรากับทางวิทยุชุมชนของจังหวัดระนอง หก การออกบูธและแสดงผลงานประชาสัมพันธ์การจัดสวนพฤกษศาสตร์ เจ็ด เผยแพร่องค์ความรู้โดยผ่านทางโซเชียลมีเดีย เช่น เว็บไซต์
เพจใน เฟซบุ๊ก การเผยแพร่ทาง YouTube เก้า ประชาสัมพันธ์ผ่านทางโปสเตอร์ บทข่าวของทางจังหวัดระนอง สิบ ออกแบบป้ายชื่อพันธุ์ไม้โดยใช้ระบบ คิว อาร์ Code เชื่อมโยงกับข้อมูลพันธุ์ไม้ และการใช้ประโยชน์ในทางเว็บไซต์
และนี่คือสวนพฤกษศาสตร์เพชรพิชัยที่พวกเราได้กำลังสรรสร้างขึ้นมา เพื่อสอดคล้องกับการสร้างสวนพฤกษศาสตร์ ภายใต้แนวคิดที่ว่าสวนพฤกษศาสตร์สร้างสมดุล ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการจัดสวนพฤกษศาสตร์เพชรพิชัยของพวกเรา ขอบคุณค่ะ